แบบนี้แหละครับผมได้ชุดฟรีแน่นอน ผมได้มาแล้ว โอเคก็กำลังเข้าเซิร์ฟนะครับผม ก็ผมจะไม่ตัดอะไรนะฮะ แต่ แต่อันแบบว่าช่วงที่ไม่สำคัญออกนะครับ ผมจะตัดออก ก็เรากด เริ่มเลยครับผมก็เริ่มเลยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม ก็ให้ทุกคนรอไปนะฮะ อ่าผมจะไปทำการตัดนะฮะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนรอ ก็แบบนี้ผมไม่รู้ว่าจะพิมพ์ได้หรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่แบบภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเลยนะครับ ก็ถ้าใครพิมพ์ได้ก็ ดีนะครับ แนะนำไปหาเพื่อนที่ใช้ทรงผมที่ผมจะขึ้นรูปให้ทรงผมแบบนี้ที่ผม ใส่นะครับ แล้วก็ไปทำอะไรเลย ถามเอาได้เลยครับ แล้วเขาแล้วก็ ผมจะบอกอีกหนึ่งอย่างครับ นี่เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเก็บ อ่า เก็บแล้วนะฮะ โอเค ถ้าเราเก็บแล้วนะฮะก็ก็กดมาตรงรูปดาวตรงนี้ พอเรากดแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ผมมา ซื้อ หมดแล้ว ผมก็จะซื้อไปอีกนะฮะ โอเคก็ถ้าซื้อแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ จะขึ้น achievement นะฮะ ก็ได้จริงๆนะครับผมไม่ได้หลอกแน่นอน แต่ชื่อแมปต้องหาเอาเองนะ ผมก็จะไม่ผมไม่สามารถจะทิ้งไว้ให้ได้นะฮะ ก็ เออแล้ววิธีอื่นๆที่จะได้เยอะกว่านี้ก็โดดเอ่อเก็บข้างบนนะฮะ ก็โดดตามผมมาเลยครับ ก็ผมจะโดดพลาดบ้างนะฮะ เพราะว่าผม ไม่ได้เล่นอะ แบบ ที่แบบว่ากระโดดมาอยู่แล้วนะฮะ ก็เราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ ผมโดดไม่เก่งนะครับ อย่าให้ผมไป แบบว่า ไปเล่นแบบกระโดดนะครับ ก็เสียงผมอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะฮะ อ่า ฝนมันตก แล้วก็แบบว่าฝน มันก็ตกนิดหน่อยนะฮะ แต่มันเสียงดัง ก็ให้เราแบบทำตามผมนะฮะ อ่า โอ้อ่าได้แล้วนะ โอเค แล้วก็ไปเอาได้เลยนะฮะ ก็มันสามารถเก็บซ้ำได้นะฮะ แบบว่าเราเก็บแล้วคนอื่นก็เก็บได้อีกนะฮะ มันจะแบบว่าหายแค่เรานะ แต่คนอื่นก็ยังเห็นเหมือนเดิมนะฮะ โอเค มีประมาณนี้เลยครับผม ผมก็จะมาพาดู ที่วาร์ปนะฮะที่วาร์ปแบบแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ วาร์ปถ้าเราไปเหยียบก็จะวาร์ปไปแบบตรงนี้นะฮะ ก็ ที่วาร์ปเป็นที่สองนะฮะ แล้วก็เดินมาอ่าตรง อ่าพื้นดินตรงนี้นะฮะ พอเราเดินขึ้นบินแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นแบบนี้เลยก็ กดแล้วก็เหยียบเอาได้เลย โอเคแล้วก็จะไม่สามารถกลับได้ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะสามารถเอาอะไรก็ได้ ไม่ใช่นี่เอา อ่า ของแรกนะฮะก็ตรงนี้แค่ทำแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าใครอยาก โอเคต่อไปก็คือสีม่วงก็จะว่ามาตรงนี้ก็ไม่สามารถ กลับไปได้อีกแล้ว โอเคครับ อันวาร์ปที่สามคือสีส้มตรงนั้นนะฮะโอเค วิธีเราจะไปก็คือมาตรงนี้นะฮะเมื่อก่อนนี้จะ กระโดดยากหน่อยฮะสำหรับคนที่ เล่นยัง เล่นแบบกระโดดยังไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็สีส้มถ้าเรากดไปจะมาโผล่ตรงนี้นะครับผม อ่าเราก็จะกลับไปไม่ได้แต่เรากดสีม่วง หรือสีชมพูวะอ๋อม่วงนะครับก็จะมาวัดตรงนี้ <coughs> อย่างต่อไปนะครับผม อ่าผมจะพาไปดูที่วาร์ปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือสีส้มเหมือนเดิมอะไรแต่ว่ามันจะไปโผล่ ที่บนสุดก็คือ ก็ต้องมาอ่าตรงนี้เลยครับผม มันจะมีแบบนี้อยู่นะฮะให้หาดูนะฮะ ก็หาง่ายมากนี่ฮะ อ่าแล้วก็กดไปนะฮะอ่าสีเหมือนกับไข่ไข่น้ำตาลนะไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้ว ก็ นี่นะครับ อันสุดท้ายแล้วก็คือที่วาร์ปสีน้ำเงินนะฮะอ๋ออยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ ผมน่าจะจำได้อยู่นะว่ามันอยู่ตรง อ่า เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับอ่าเจอแล้วครับผม โอเคให้เรากระโดดมาตรงนี้ถ้าเรามาทางนี้หน่อยนะแล้วก็มาตรงนี้เลย โอเค พอมาตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ ให้เราสังเกตดีๆนะฮะว่ามันจะเป็นแบบนี้อยู่นะ ก็ให้ขึ้นมาแบบนี้เลย ก็มาได้เลยครับโอเค พอขึ้นมาง่ายๆนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยครับผม อ่าก็สีฟ้านะก็จะสามารถเก็บตัวนี้ได้ด้วย ก็กดนี่เลยครับไปสามารถกลับไปอีกได้แล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ เพราะก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะ อ่า ก็น่าจะ เพียงเท่านี้นี่แหละ ก็ น่าจะเพียงแค่ แปดนาที โอเคแล้วก็จะพาไปดูนะฮะว่าจะได้จริงหรือเปล่าที่ผมแลกมานะ ยังไงก็ต้องได้นะฮะโอเคกดมานะ อ่าแป๊บนึงก็ผมได้ทำเป็นหน้าจอปกติแล้วนะฮะโอเคก็กดไปที่ตรงแต่งตัวตอนที่ผมจะมา ได้ทำคลิปนี้เพื่อนผมบอกว่า อยากได้ชุดนี้หรือเปล่าเพราะว่า อยากได้เอามาจากไหน มันก็บอกว่าให้ ตามเข้ามาก็นั่นนั่นแหละครับก็ได้มาแล้ว โอเคก็มากดตรงแต่งตัวนะฮะ ก็จะขึ้นบอกอยู่ว่าเป็นจุดนี้นะ ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้นะฮะ อ่าก็จะมีเยอะแยะที่ผมแลกมานะ มีที่ผมแลกดาบมาใหม่ๆนะครับผม ก็ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค หากจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากรอด้วยนะฮะอ่าเพราะว่าจะไม่ได้ทำ YouTube นานมาก ผมพูดอะไรผมช่างมาเถอะนะครับท่านผู้ชม โอเคนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะ ใครที่รับชมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้ก่อนนะ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ บาย
Monster.